วันนี้พี่หมีจะพาไปเที่ยว เอ้ยไม่ได้พาไปเที่ยว พาไปทำบุญ ที่วัดภูผาแดง วันนี้ยังไม่เคยไปแต่เคยขับรถผ่านแล้วเห็นเจดีย์ใหญ่มากบนเขา ก็เลยอยากรู้ว่าเป็นยังไง ก็เลยจะไปกัน ไปไหว้พระขอพรด้วย
อุดรธานี สี่ศูนย์ห้าศูนย์
เดี๋ยวตรงนี้
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทอุดรธานี สี่ศูนย์ห้าศูนย์ อีก เจ็ด กิโลเมตร
อ๋อ อีกไม่ไกลนะ
เพียงคำสั้นๆอย่างเช่นเธอ
กราบอัฐิหลวงปู่ลีนะคะ วัดเงียบสงบมาก เดี๋ยวจะขึ้นไปดูเจดีย์ที่กำลังก่อสร้างอยู่ ยังไม่ตอนนี้ยังไม่เสร็จ แต่ว่าไม่รู้จะขึ้นไปทางไหนนะ <laughs> มาแบบไม่งงไม่ไม่รู้อะไรเลย แล้ววัดก็เงียบมาก เป็นวัดป่าสายหลวงตามหาบัว แล้วน่าจะเอารถขึ้นไปใช่ไหมพี่หมี เอารถขึ้นไปดีกว่าเนาะ เพราะเขาก็ทำถนนไปอยู่ เดี๋ยวลองขึ้นไปตรงทางนู้นนะคะ ทางนู้นน่ะ เดี๋ยวลองดูเนาะ ขึ้นไปค่ะ ไปเมื่อกี้มันไม่ใช่ทางขึ้นเจดีย์แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นทางนี้ โอ้ใช่แล้วแหละ ทางขึ้นเจดีย์เป็นทางนี้น่ะ โอ้น้องหมาเพียบเจดีย์หลวงตามหาบัว รถอยู่หนึ่งคัน แต่ว่าน่าจะเป็นรถพระ รถวัดไม่ใช่รถพระ ไปต่อโอ้เห็นแล้ว
เอาแล้ว
สวยมาก ใหญ่มาก
อืม
ทางขึ้น อันนี้น่าจะทางลงไหม ขึ้นทางนี้พี่หมี อืมนี่ไง เจอแล้ว หาที่จอดเออ แต่ยังไม่เสร็จเนาะ น่าจะ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ได้มั้งยังไม่ตกแต่ง แต่ไปเห็นเป็นรูปเป็นร่างละ จอดตรงนี้แล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นพวกเก็บวัสดุต่างๆ ยังก่อสร้างกันอยู่เลย ยังไม่เสร็จค่ะ เข้าไปดูข้างในไม่น่าได้ ไม่น่าจะปลอดภัย สวยมาก น่าจะเป็นโครงสร้างแบบ ใหญ่ๆ น่าจะเสร็จแล้วเหลือ น่าจะแค่ตกแต่งมั้ง <laughs> เออไม่กล้าเข้าไปข้างใน เพราะว่าเขายังทำงานก่อสร้างอยู่ คงต้องรอให้เสร็จแล้วก็ทำพิธีเปิดอะไรก่อน แล้วค่อยเข้ามาดูกันอีกทีนึง แถวนี้ก็จะเป็น อันนี้จะมีแผ่นปูนด้วยนะ ก่อสร้างเต็มพิกัด งั้นเราก็กลับไปก่อน <laughs> อุตส่าห์มา แต่ก็ไม่เป็นไร ได้ไปทำบุญน้อยหนึ่งอยู่ตรงที่ศาลา น่าจะเป็นสีขาวไหม ถ้าเสร็จแล้ว ทาสีขาวหรือว่าสีทอง ไม่รู้ได้ กลับกลับกลับ รถเก่า เราก็กลับมาอีกครั้ง <laughs> ว่ายังไม่ได้ทำบุญ ก็เลยกลับมาถามแล้วมาเจอหลวงตา หลวงตาก็เลยบอกว่าขึ้นไปข้างบนได้อยู่ แต่ว่ายังไม่เสร็จ แต่ว่าก็ขึ้นไปได้อยู่ แล้วก็มีที่ทำบุญด้วย เพราะว่าความตั้งใจคืออยากจะมาทำบุญแบบถวายปัจจัยนิดนึง ร่วมทำบุญก่อสร้าง พระมหาเจดีย์ อ๋อนี่ที่จอดรถอยู่ตรงนี้ ตรงไหนอะทางขึ้นอยู่ตรงไหนอะอ๋อเดี๋ยวนะ นี่ไง อ่ะ เดี๋ยวเดินไปหาทางขึ้นก่อน อุ้ย อันนี้จะขึ้นลิฟต์ อันนี้ด้านใน โอ้ ฝรั่งก็ไม่กล้าเข้ามา พี่หมีเข้าไป ชั้นสาม ลิฟต์ก่อสร้าง
ไม่มีแอร์ด้วยหรอ
มี เป็นไงล่ะ <laughs> ขาดไหม ไม่น่าเชื่อ แปลกตรงที่เขายังให้คนเข้ามาได้เนาะ ไหนๆก็มาแล้วจะได้มาทำบุญ อ่า ถึงชั้นสามแล้ว เมื่อกี้คุณยายก็บอกว่าให้มาชั้นสาม อ๋อ อ๋อ นี่ มาถึงแล้วชั้นสาม โห ยังไม่เสร็จอ่ะ ถ้าเสร็จคงสวยมากเลยเนาะ ถ้าใคร ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะคะ เพราะว่า <laughs> มาร่วมช่วยกันทำบุญแบบสมทบทุน ก่อสร้าง แล้วตรงที่ทำบุญอยู่ตรงไหนไม่รู้ เดี๋ยวค่อยหา อันนี้น่าจะ ถ้าเสร็จแล้วน่าจะให้ขึ้นได้แค่นี้หรอมั้ง ข้างในก็น่าจะเป็น ที่กราบพระหรือเปล่า อ๋อ อันนี้ขยายไปไม่สวย เนี่ยค่ะ ยังไม่เสร็จเลย วัดป่า เอ้ย วัดภูผาแดง อยู่อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรนะคะ ถ้าใครจะมา แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จ แต่ว่าอยากมาทำบุญร่วมสมทบทุนก่อสร้าง ก็ดีนะคะ เพราะว่าเป็นสถานที่สวยมาก ถ้าเสร็จแล้วน่าจะสวยสุดๆ นู่นคนก่อสร้างอยู่ตรงนู้น เออ เห็นเนาะ ตรงนี้จะเป็นรูปข้างใน ตรงเจดีย์ชั้นสามเนาะ พอขึ้นลิฟต์มาก็จะ เมื่อกี้จะอยู่ด้านนอกใช่ไหมคะ แต่อันนี้จะด้านใน เป็นอย่างเงี้ย เป็นเหมือนเป็นวงกลมอะ แต่มันยังไม่รู้จะตกแต่งเป็นแบบไหนเนาะ แต่ว่าคิดว่าต้องสวยมากแน่ๆเลย แต่ว่าตรงนึกว่าจะมี <laughs> ตู้หยอดแถวนี้ไม่มีเดี๋ยวลงไปถามคุณยายข้างล่างก็ได้ไม่เป็นไร ไปลงไปข้างล่างเห็นละ เดี๋ยวค่อยมาอีกทีนึงตอนเสร็จ น่าจะอีกนานอยู่มั้ง สองสามปีจะเสร็จหรือเปล่า แต่โครงสร้างใหญ่ก็เสร็จหมดแล้วแหละ น่าจะเหลือแต่ตกแต่ง เก็บรายละเอียด อืม ใหญ่มาก อลังมาก ทางนู้นเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ เขาอาจจะตรงนี้ ตรงนี้อาจจะทำเป็นทาง ตรงนี้อาจจะทำเป็นทางแบบสำหรับคนไม่อยากนั่งลิฟต์หรือเปล่า ไม่ใช่นั่งลิฟต์ขึ้นลิฟต์
นี่ไง
ไหน อ๋อ นี่ไง
เด็กลงมานี่เหรอ เดินลงมา
ลงได้หรือเปล่าไม่รู้ ไม่ขึ้นลิฟต์อ่ะ
นี่ไง
ไม่นั่งลิฟต์อ่ะ นั่งอีกแล้ว ใช้คำว่าเดินเอากันนะ
ได้ลงจะลงนี้ชั่วโมงไหนก็คืออะไร
ลงทางนี้ก็ได้มั้ง อ๋อ ตรงนี้ชัดมากเลย มุมนี้ นี่
ได้ก็นี่ไม่ว่ามั่ง
ขากลับ ขากลับเราจะเดินลงนะคะ เราจะไม่ ไม่ใช้ลิฟต์ ลองดูเนาะ แต่ลงได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ หืม ได้เหรอ
ได้
อ๋อ ได้ได้ เนี่ยค่ะ นี่เจอที่ทำบุญแหละ วัตถุประสงค์หลักที่มานี่แหละ ตอนที่นั่ง นั่งรถผ่านเห็นเจดีย์อยู่บนยอดเขา แล้วอยากรู้ว่า เอ๊ะ อันนี้เจดีย์อะไร ก็เลยแบบหาข้อมูล กลายเป็นว่าเจดีย์ยังไม่เสร็จ ก็คือเจดีย์จำไม่ได้ <laughs> เนี่ยค่ะ นี่แหละ มาถึงตรงนี้น่าจะบรรลุวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์คือ อยากมาทำบุญร่วมสร้างเจดีย์ค่ะ นี่เจอแล้วที่ทำบุญเมื่อ เมื่อกี้ตอนไปกราบหลวงปู่ หลวงปู่ลี ก็ทำบุญไปแล้วทีหนึ่ง แต่ว่า เราจะมาทำบุญตรงนี้ ไปพี่หมี อ้า น้องหมา กลัว น้องชื่อเหมือน เหมือนน้องไม่ใช่หมา เหมือนน้องเป็นเสือ เดี๋ยวขอกราบพระก่อนนะคะ แล้วก็จะทำบุญตรงนี้ ร่วมสร้างเจดีย์มาให้ได้นะคะทุกคน มาร่วมทำบุญกัน สร้างเจดีย์ให้เสร็จ ไปพี่หมี หยอดทำบุญ ไปอ่ะ นี่คะ ทำบุญเลย กระเป๋าตังค์อยู่ในกระเป๋าตัวคุณยายบอกว่าที่เราคุยกับคุณยายที่ ที่คุณยายทำน้ำดื่มให้เนาะ เขาบอกว่าสร้างมาเป็นสิบปีแล้วเนาะพี่หมีเนาะ ยังไม่เสร็จแต่ว่าก็ทยอยสร้างไปเรื่อยๆ ถ้าใครอยากร่วมทำบุญก็มาได้นะคะ คุณยายที่ชงน้ำดื่มอ่ะ ที่เขาให้ฟรีเป็นโรงทานน้ำอ่ะ น่ารักมาก เดี๋ยวก่อนกลับ เดี๋ยวแวะ แวะมาไหว้หลวงปู่อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวค่อยกลับกัน ดีใจมากเลยที่ได้มา อันนี้น่าจะเป็นชั้น ชั้นหนึ่งไหม หรือชั้นสอง เดี๋ยวนะ เพราะว่ายังไม่ได้เอาให้ดูข้างล่าง ข้างล่างก็เหมือนงานมันเริ่มแบบ สวยเข้าที่เข้าทางเยอะขึ้นอ่ะ เห็นไหม สวยมาก เย็นนะคะ ข้างในเย็น เย็นมากเลย พี่หมี ดู อันนี้คือหินอะไรอ่ะ เขาเรียกหินอะไรอ่ะ สวยมาก ตรงนี้น่าจะเอาไว้ปูพื้นไหม ผืนใหญ่มาก น่าจะ สองเมตรได้ไหม สองคูณสองเมตรอ่ะ ใหญ่มาก ดูดิ มาช่วยกันทำบุญนะทุกคน ร่วมกันสร้างเจดีย์เป็นกุศล เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาอีกเรื่อยๆ แล้วก็มาทำบุญ อันนี้น่าจะชั้นหนึ่งไหม หรือว่าชั้น เขาเรียกว่าชั้นหนึ่งหรือชั้นสอง <laughs> เรียกไม่ถูก อืม ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง อ๋อ อันนี้น่าจะชั้นสอง เออ มีนกยูงด้วยนะ นี่ กี่ตัวเนี่ย ตรงนู้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัว แต่ว่า น่าจะเป็นตัวเมีย เพราะว่าหางไม่ยาว อันนี้หมีไปเลยค่ะ นู่น อยู่อย่างนี้เหรอ <laughs> หมาก็เยอะนะ แต่หมาก็ไม่กัดนกยูง คนดูนี่ ดูนี่ <laughs> นกยูง นกยูงข้ามถนน ไปเลย
นี่นี่นี่
ไหน โอ้ ตัวนั้นสวย ไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไง ตอนนี้กำลังลำแพนหางจีบสาวอยู่ โอ้ หลายตัวมากอ่ะ น่าจะคร่าวๆนะ เท่าที่เห็นนะ น่าจะเกือบสามสิบตัว ยี่สิบสามสิบตัวได้ ไหน อ๋อ นั่นแหละ ถ้าหางยาวๆคือตัว เขาจะเอาไว้จีบสาว นี่ไง นี่ แต่ตรงนั้นมันจะมีเขาสตาร์ฟไว้ตัวนึงเนาะ นกยูงกินอะไร อ๋อ บุยบุยน้องนกยูง ขากลับ ขากลับ